เป็นยังไงทั้งหมดนี้ชมได้แล้วทุกโรงภาพยนตร์วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
ใช่แล้วค่ะ และอย่างที่บอกคุณผู้ชมไว้ค่ะ ว่าวันนี้เรามีตำนานล้านตลับนะคะ
อุ
มาร้องเพลงในรายการเรา
้ย
แล้วก็อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
ครับ
พี่โบสุนิตากับน้องฮานีสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่โบด้วยฮะอุ้ยสาวเยอะนะพี่โบนะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่พี่โบอยู่นี่
คนนี้คนนี้
แซวสวัสดีครับคุณลูกน้องฮา
อันนี้คุณลูกค่ะ
อันนี้คุณลูก
นีสวัสดีคร
อันนี้คุณลูกน้องฮา
เป็นสาวแล้ว
ับ
นีค่ะใช่ค่ะ
โตแล้วสวยมากเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เหมือนคุณแม่เลย
นะ
นะคะ
ขอบคุณสักนิดดีไหมคะคำชม
มาทางเดียวกันเลย
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยสาธุเลย
นี่คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะ ต้องบอกว่าไม่ได้มาแค่พูดคุยกันอย่างเดียว วันนี้มีซิงเกิลใหม่มาฝากพวกเราด้วย
ค่ะ ใช่
ครับ
เดี๋ยวจะร้องให้ฟังเต็มๆกับซิงเกิลใหม่ในช่วงหน้า
ค่ะ
แต่พี่โบไหนๆเจอพี่โบแบบนี้แล้วอะ
ค่ะ ค่ะ
คือติดตามทุกเพลงของพี่โบตลอดเลยค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นได้เจอตำนาน
คือใช่ร้องเพลงพี่ได้ทุกเพลงแต่ว่าเจ้าตัว
ค่ะ
original มาขนาดนี้เนี่ยอยากฟังสักหนึ่งท่อนพอจะได้ไหมคะ
ได้ได้ค่ะ งั้นก็เอาร้านตลับเพลงร้านตลับไปเลยแล้วกัน
อ้ายได้เลย
ได้ได้ได้
ได้ค่ะเอา
ค่ะ
ได้
สั้นๆเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักเธอตลอดไป ทั้งหัวใจฉันให้เธอ
ว้าว คุณผู้ชมอันนี้คือสดๆจากปากพี่โบจริงๆเลยนะ
ใช่
โหตื้นตันมากนี่อยากจะบอกว่าพี่เดียเนี่ยเป็นแฟนคลับเต้นได้ทุกเพลงช้าเลย
ใช่ค่ะ ทุกเพลงช้าก็เต้นเหรอคะอ่ะเอางี้คุณผู้ชมขาช่วงนี้ขนาดฟังแค่นี้เรายังรู้สึกว่าโอ้โหเพราะมากๆช่วงหน้ามาฟังซิงเกิลใหม่เต็มๆทั้งเพลงพี่โบกับน้องฮานิสักครู่
ทุกเพลงช้า ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ดิ้นดิ้นเซฟไม่เลอะด้วยแกนซึมซับนูนกระชับลอรีเอะหลับสบาย
ขอพระองค์ทรงพระเกษมสันต์ ขอพระเกียรติก้องอนันต์ไพศาลศิลป์ ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญแห่งแผ่นดิน เทิดราชินขอจงทรง พระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการคณะผู้บริหารพนักงานและลูกจ้างธนาคารออมสิน
นี่คือ Metaverse อ้าวฮัลโหล เอ็ม จี สวยนะ จอใหญ่เวอร์ ตรงนี้ใส่ของได้ด้วย แอร์หลังก็มี Wireless Charge ก็มา New เอ็ม จี วี เอส เอช อี วี เป็นตัวตนขั้นสุด หลุดจากทุกมิติเดิมๆ
ผมใช้ชีวิตหนักทุกวัน ช่วงกลางวันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ฟังดีๆนะครับ การ leak ร้อนในเจ็บคอ ผมใช้ยา งูอึ้งโกยตักเพียง แก้ร้อนในเจ็บคอ ด้วยยางูอึ้งโกยตักเพียง ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
บอกลาไวรัสและกลิ่นฉุน
ฉุนน่ะ ฉุนแค่ไหนก็ต้องทน
ใหม่มาจากคลีนผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรคบนพื้นผิว เช็ดขี้ไวรัสหลากหลายจุดสัมผัสในบ้าน หอมมาจิคลีนผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรคบนพื้นผิว
Air Carrier Copper ทนด้วยคอยล์ทองแดง คุ้มประกันสูงสุด สิบ ปี ทั้งทนทั้งคุ้มเลือก Carrier Copper
จะ strong แล้วไปให้สุดต้องไม่สะดุด เพราะผมเสียขาดร่วง แพนทีน สูตรลดผมขาดร่วง มีโปรวิตามิน เหมือนเติมวิตามิน ช่วยฟื้นบำรุงผมเสีย ช่วยลดผมขาดร่วงได้ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ผม strong ขึ้น ยาก็ strong ขึ้น
Air Carrier Copper ทนด้วยคอยล์ทองแดง คุ้มประกันสูงสุด สิบ ปี ทั้งทนทั้งคุ้มเลือก Carrier Copper
พี่เทวราช เป็นพี่ชายที่ใจดีที่สุดในโลกเลย
ใช่ ฉันคือเทวราชสรายุทธพิชัย
ฟ้าเพียงดินดูย้อนหลังได้ทางวันดีที่เดียว กับคำสัญญาที่ถูกแปรเปลี่ยนจากรักกลายเป็นชัง
สรายุทธพิชัยยิ่งใหญ่แค่ไหน คุณมันก็เป็นได้แค่แกะดำของสรายุทธพิชัยเท่านั้นแหละ
ฟ้าเพียงดินดูย้อนหลังได้ทางวันดีที่เดียว
ฝ้าแดดจุดด่างดำหายาก ใหม่ นีเวียลูมินัส หกสามศูนย์ Treatment Serum ทรงพลังกว่า สิบ เท่า ช่วยลดฝ้าแดดจุดดำ เห็นผลจริงใน สี่ สัปดาห์ ไม่เห็นผลยินดีคืนเงินถึง สามสิบ กันยายนนี้
ไฟไม่ติด ไฟไม่ติดคุณผู้ชม
เบื่อเตาแก๊สที่เก่า ขึ้นสนิม อย่าปล่อยให้เป็นปัญหาหงุดหงิดกวนใจในการทำอาหาร ยังก่อให้เกิดอันตรายได้ ได้เวลาเปลี่ยนเตาแก๊สใหม่ เตาแก๊สสแตนเลสเคลือบทองเหลืองคาชิบ้า ออกแบบมาเพื่อครัวไทย ให้ไฟแรง ร้อนไว โครงสร้างสแตนเลสอย่างหนา หัวเตาเคลือบทองเหลือง ทนความร้อนสูง จะต้ม ผัด แกง ทอด ก็ถึงรสถึงใจ มาพร้อมของแถมชุดเครื่องครัว แถมฟรี หม้อแขก สาม ใบพร้อมฝาปิด กระทะขนาด สามสิบสอง เซนติเมตร หนึ่ง ใบ ที่คีบสแตนเลส หนึ่ง ชิ้น โทรให้ทันเป็น เก้าสิบเก้า สายแรก รับฟรีทันที เตาแก๊สสแตนเลสหัวเดี่ยวเคลือบทองเหลืองมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เซตนี้ สาม หัวเตา แต่จ่ายในราคาเบาๆเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือจนกว่าสินค้าจะหมด
ดิ้น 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 ดิ้นเก่งก็ไม่กังวล กับลอรีเอะหลับสบาย ที่มีแกนซึมซับ นูนกระชับ ดิ้นท่าไหนก็ safe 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 ไม่เลอะ หลับสบาย safe ทุกท่า ตื่นสดชื่น หลับสบาย
สาวเช็คคืนนี้สนุกไปกับแรปเปอร์หนุ่มเจ้าของเพลงดัง ห้าสิบห้า ล้านวิว เซนยาม
ฟังผมไหมครับ
ฟังดิครับ
ถ่ายรูปผมไหม
ถ่ายรูปผมไหมพี่ นี่ผมชอบ
ดูทีวีกดเลข สามสิบเอ็ด ดูออนไลน์ดาวน์โหลดแอป วันดี
ดูละคร ซีรีส์ ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป วันดี
กล่องเพลงแกรมมี่รวม สองพัน เพลงสุดฮิต ยุค แปดสิบ เก้าสิบ ดอกบัวคู่รังนกไทยยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีน เนื้อเยอะอร่อยกลมกล่อม ยาเป่าคอซานจินซีกวาซวน ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ แก้แผลในปากและลิ้น